Được hôm nay nó không khăn nữa Chấm dù, Thế là ba không bay bằng nào nè Mấy rồi, ไม่เคยไปกี่ตูดรนกี่ตัวนะเจ้าพอหัวโซนกันแล้วซันอนกันแล้วสามมี <c ười> สามเชี่ยสามคี <c ười> มครงลองไปันว่าเป็นว่าเปนฮันซาเนาะ

ยากันะเป็นผู้ชายบังแตหูหลายกตน่มลนนอนมันอนวะโอ้เลยงไปยงลุ้นคามไมีเหรอจ๊ะแก่ข้าวยังจุ้นหรอเปยังลุ้นไปลุ้นโุ้กระอแต่ได้กี่